วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืน
ขออนุญาต มาเป็นตัวแทนท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับ ท่านนายกอบจ.ปทุมธานี ซึ่ง ท่านติดภารกิจ ที่หนองเสือและอีกหลายๆงานนะครับไม่สามารถมาร่วมได้ ขออภัยด้วยนะครับผมร้อยตำรวจเอกภูวดลมงคลพิทักษ์กุลนะครับ สมาชิกสภาจังหวัดเขต3อำเภอคลองหลวงนะครับ ขออนุญาตมาเป็นตัวแทน นะครับและในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะวันสงกรานต์ของไทยเรานะครับและก็เป็นวันครอบครัวด้วยนะครับ ดีที่ทางท่านพระครูได้จัดกิจกรรมนะครับทั้งรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในชุมชนหลายๆชุมชนนะฮะวันนี้ทราบข่าวว่าคลองหลวงนะครับทั้งท่าใหญ่หมู่7หมู่8ชุมชนพรทวีวัฒนาและหลายๆชุมชนนะครับ วันนี้จะมีการนำข้าวสารของทาง ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์มาแจกให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้สูงอายุนะครับ หลังจากรดน้ำดำหัวเสร็จเห็นท่านพระครูแจ้งไว้แล้วครับ ว่า จะ แจกข้าวสารด้วยนะครับสมควรแล้วนะครับขอให้ท่านพ่อแม่พี่น้อง สนุกสนานในวันสงกรานต์สำหรับผมขออนุญาตเป็นตัวแทน อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ สิงสถิตณที่นี้และที่ใดๆนะครับจงดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกชุมชนในเขตอำเภอคลองหลวงนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมีพลังในปีใหม่นี้นะครับเติมพลังต่อสู้กันทุกครัวเรือนนะครับประสบกับความสุขความเจริญตลอดไปเทินครับผมครับ
แล้วก็รวมไปถึงตำบลคลองสามนะคะของอำเภอคลองหลวงนะคะ วันนี้ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมนะคะกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทำให้พวกเราทุกคนในชุมชนเนี่ยมีโอกาสได้มาเจอกันนะคะยังไงฝากติดตามนะคะนโยบายของพวกเราในสภาการทำงานของพวกเรา
ยังไงก็ช่วยผู้สูงอายุให้ได้ 3,000 นะคะ
ได้ค่ะยินดีมากๆค่ะ
ยังไงก็ต้องช่วยให้ได้นะคะ และข้อที่สองภาษีที่ช่วยด้วยนะคะมันแพงเหลือเกิน
ยินดีมากๆที่สำคัญค่ะขอให้เราเนี่ยได้อยู่ในประเทศที่มีสวัสดิการดีๆดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าของพวกเราไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
นะฮะชาวบางขันทุกท่านเลยที่ร่วมแรงร่วมใจมาสืบสานประเพณีไทย เนื่องในวันมหาสงกรานต์ของเรา วันนี้ งานนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี
วันตรุษ
ท่านพระครู
การหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยนกเอ๋ยแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
นะครับ ได้จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นปีที่สองแล้วที่ให้เรามาทำหน้าที่ตรงนี้ ขอบคุณไปยังคณะกรรมการวัดด้วย ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมในงานมหาสงกรานต์
สงกรานต์
นะครับณวัดบางขันแห่งนี้
รับฟ้าสงกรานต์กัน
ขอให้ทุกท่านกลับบ้านไป จงมีแต่ดี นะ พบกับแต่สิ่งที่ดี มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีความสุข นะครับ ในชีวิตครอบครัว นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนกันทุกท่านนะครับหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองก็แล้วกันนะครับ
ด้านหลังเวทีนะฮะหรือจะประสานทางท่านพระครูอนันต์หรือพระอาจารย์สมพงษ์ได้เลยนะครับ
ลักษณะปีนี้จะมากันเยอะกว่าทุกปี ปีที่แล้วยังไม่เยอะขนาดนี้
ปีนี้คนเยอะมากนะฮะครับเพราะว่าปีที่แล้วก็หลายๆท่านก็ยังกลัวสถานการณ์โควิดระบาด
ใช่
รักคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวง เสียวดังแก้วไทยเลื่อยไหลลมเลียวเราร้อยกองเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลง นางฟ้าหน้าชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย อ๋อนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย
ประเทศแรกเลยนะครับ เพราะว่าที่ไหนไม่มีงานสงกรานต์นะมีที่เดียวคือประเทศไทย
ใช่
นะครับต่างชาติก็มาเที่ยวสงกรานต์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมเป็นวันสงกรานต์แห่งประเทศไทย พิธีต่างๆจะเป็นงานศพงานอะไรทางวัดเราไม่เรียกร้องนะฮะเรามีอะไรมาพูดคุยกันนะฮะเราอยู่กับชาวบ้านนะครับราคาก็เป็นมิตรภาพถ้าใครไม่มีเงินมาที่วัด
ได้ชมหนังได้นะครับถ้าชม ผ่านเดียวตายไปโยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็เตี้ยพอต่อให้เธอน้องมาแต่งงานกัน โบราณท่านว่าสูงต่ำดำเตี้ยไม่สำคัญ ขอให้สะดือชนกันก็พอ <laughs> มา แต่งงานเธอน้องอย่าโมแต่มองข้ามผ่านเดียวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็เตี้ยมอต้อมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน มีความสุขมากครับมา ใช่เย้ สนุกสนานต่อเนื่องกันเลยในช่วงนี้กันจ้า เฮ้ย จ้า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 เออ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่มา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมียใช่จะไม่เอามาไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทุนหัวเพราะทำให้ผัวลำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแดนเซอร์ละทำไมสนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากสาวบางโพ สาวบางโพ ออกมานะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณกับน้ำยาล้างหัวเทปด้วย ถึงไหนละใส่สาวบางโพให้ด้วยนะมาเลยแม่คุณเนยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดมีคนสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราก็ไม่ได้เมาก็ไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับมาละเพื่อนเลยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิงเซ็งเมียมุนเง่งเง่งเมียมุนเง่งเง่งว่างห่วงนอน ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พระครูอนันต์ด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับเราทีมงานมามอบความบันเทิงความสนานตรงนี้ให้กับทุกท่าน
แห้งที่เขามันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตาแต่มันไม่ดับกาย
อะขอมาเลยแฮ
เอาอีกแล้ว
อย่าดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
อุ้ย
ขออีกสักแก้วจะแล้ว
ตูดออก
ตุ๊ด ตุ๊ด
โอ้โหอนาจารมากเลย
อะเอาใหม่เอามาใหม่แก้วนึงก็คนมันคอแห้
ทีนี้ขออนุญาตจัดให้วัยรุ่นแล้วกันนะจ๊ะขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
ง โอ้โหสุดยอด
รุ่นนี้เท่านั้น เฮ้ย ยาวๆกันไปแล้วกันนะคะ
ฝากผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีด้วยครับกับเราทีมงานบุญชอบบริการมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์หน้าคราใด ยินดีรับใช้ทุกงานราคาย่อมเยาต้องบุญชอบบริการครับ
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้
เฮียเฮีย
ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตาแต่มันไม่ดับกาย
อะขอมาเลยแฮ
เอาอีกแล้ว
อย่าเดินสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
เข้าใจ
ขออีกสักแก้วฉันแล้วจะเริ่มต้นใหม่
เอาพอเหอะ
อะเอาใหม่
เอาพอเหอะ
อะเอาใหม่เอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
หวังว่าเพื่อนเดือจะแรงพอให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ
มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูด
และเข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนโดนย่ำยี แก้วนี้ สุดท้าย
ก็คอมันแห้
เฮ้เฮ้
ที่คอมันแห้พอเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป
ยืนมา
เสียใจ ได้แต่เกลือนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหาย
คอมันเลยแห้งอย่าดูสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
มึงเอาอีกแล้ว
ก็อีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่
เอาพอเหอะ
เอาไหม
เอาพอเหอะ
เอาใหม่เอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง โอ้โห เรียงไปแถวหน้ากระดานเลยนะจ๊ะสาวสวย เฮ้ย เลือกไม่ถูกเลย อย่างนี้ เราต้องเขียนป้ายชื่อแล้ว จะได้
กับทีมงานบุญชอบบริการนะครับ
ประเพ ณีไทยเมื่อสมัยข้างเก่าก่อนเอ่ยเล่นแนบซ้อนลูกพวงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ พี่วิ่งไล่น้องกระโดดเมื่อพบหน้า พี่เข้ากอดน้องยังออดทำเอียงอายคืนเดือนง่ายพ พี่จูบต้องจุมพา นอนนุนตักสัญญารักข้ามเข้าฟางจนแสงเดือนจางพี่ไม่ยอมห่างน้องไปไกล ลืมน้ำคำของพี่เสียหมดพี่นี่คงอดเที่ยววันละสงกรานต์เดือนไหน อยากเข้าดีดีแล้วน้องมีภัยไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาวันปีเก่าเอ่ยเศร้าปีนี้เศร้าขาดคู่เขาเศร้าสมสาร วันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดน้องคลานมาเล่นสงกรานต์ ที่วัดบางขัน เฮ้ เฮ้เฮ้ ลืมน้ำคำของพี่เสมดพี่นี่คงงดเที่ยววันละสงกรานต์เดือนไหน อยากเข้าเดือนยี่แล้วน้องพี่นี่ไปไหนหรือเจ้าละไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ละในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาวันปีเก่าเอ้ยเข้าปีนี้เศร้าขาดคู่เขาเศร้าสมสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยาน ลำเถิดน้องปลาละมาเล่นสงกรานต์ที่บางนา เจ้า ต่อเนื่องกันเลยนะจังหวะลำวงกันต่อเนาะ เชิบเชิบเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เออ ยวนยาเล ยวนละไม่ยวนยาเลจิตใจว้าเวไม่รู้จะเรไปหาใคร จะซื้อเปลยวนที่สายอ่อนย้อนมาให้น้องนอนเช้าไฟเย็นไกว เหลือบลิ้นไล่ยุงมายุงมาตาย จะคอยพัดไว้ไม่ให้ยุงบินมา ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับท่านที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและก็ปลอดภัยครับ ตามองตาสายตาและที่จ้องมองและรู้สึกเสียวซ่านกุรา จะแย้มเธอก็ไม่แย้มจะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มรับรองนา ยามว่าเธอยิ้มมาข้าสะดุดหัวโน เจ้าช่อมาดีคนดีละของพี่ก็มาสวยจริงนะใช่มาแกงยอเดินเดินไปไหนผู้ชาย หยิบกลองเรื่องเอ้ยไม่ยอละจะให้คุณพ่อ ไปขอทำเมีย
เด็กๆอย่าเพิ่งสั่น
เอาชิดแล้วก็ไปหน่อยลำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยละก็ให้เมื่อยเพียอยากบอกรักเธอไม่กล้า ฟันตาไม่มาเข้าเคลียยิ้มไปแล้วหัวใจละเอียอยากหามีในวงรามโบ ขอให้มีความสุขทุกท่านกันละกันนะครับ งามแสงเลื่อนมาเยือนสองล่างามไปหน้าจริงยิ้มอนงรำยักเอวละมายักลายลำไกลๆแล้วหัวใจงอยงงฉันรักเธอละเมอพะวงขอไปตรงว่าน้องเอาไป ขอบคุณมากครับ สุขภาพแข็งแรงครับ แจ่มละจริงนะกันดางามตาจริงๆขวัญใจ วันนี้ฉันมีความสุขสนุกรื่นเริงฤทัย